สำนักป่าวิโมกขธรรม ของท่านพระอาจารย์คำนึงฮะเป็นหลานหลวงปู่สังวาลหลวงพ่อสนอง อยู่ที่คลองไผ่ แถวเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นสาขาของวัดสังฆทาน แล้วก็เป็นสถานที่ที่หลวงพ่อสนองได้ ซื้อทิ้งไว้นานแล้ว ตั้งใจไว้โปรด ญาติพี่น้อง แล้วก็หลังจากที่นั่นละสังขาร ท่านอาจารย์คนหนึ่งก็เลยมาทำเป็นสำนักสงฆ์ แล้วก็ทำเป็นที่อนุสรณ์หลวงปู่สังวาลหลวงพ่อสนอง เพราะว่าท่านก็เป็นลูกเป็นหลานหลวงพ่อสนอง หมาเห่า ดูภายในวัดฮะ ก็อยู่บนเขาฮะ มองเห็น ฝั่งเขื่อนลำตะคองได้ต้องขึ้นไปอีกหน่อย ท่านคำนึงก็ อายุมากแล้วพรรษาก็สิบกว่าแล้ว ได้มา อยู่ที่นี่ประจำฮะ ก็มีญาติโยม ที่เป็นลูกศิษย์พ่อสนอง ตามขึ้นมาทำบุญก็มีบ้าง ท่านคนสุพรรณนะ แล้วก็ใจดีฮะที่คำนึงเป็นคนเป็นคนไม่โกรธใคร ท่านคำนึง นี่ก็ศาลาเริ่มแรกนะฮะที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในฮะ ก็ ท่านก็ช่วยคนฮะเวลาใครป่วยท่านก็ รับคนมาดูแลสงเคราะห์ มีพระป่วยท่านก็สงเคราะห์ ก็ อายุมากแล้วท่านก็อยู่เป็นที่เป็นทางแล้ว เนี่ยเอานั่นหลวงตา นี่ นี่ภายในวัดนะวัดก็ไม่กว้างเท่าไหร่ฮะเป็นอยู่เนินเขา เนินเขา มีอยู่กับหลวงตารูปหนึ่ง เห็นในพรรษานี้จะมีพระมาช่วยจำพรรษา ทอดกฐินได้ฮะ เดี๋ยวเข้าไปหาท่านก็อาจารย์คำนึงนะ นี่พาเข้ามาชมวัดก่อน เนี่ยมันดูศาลา ศาลาที่พักก่อน ท่านคำนึงก็ทำไว้ สวยงามเรียบร้อยดีฮะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ขนาดกระทัดรัด มีแกะกระจก เป็นรูปหลวงพ่อสนองหลวงพ่อปู่สังวาล ท่านผูกพันกับหลวงปู่สังวาลหลวงพ่อสนองมาก แล้วก็รู้ประวัติอะไรต่างๆมากมายเพราะว่า มีศักดิ์เป็นหลานทั้งสองฝ่ายเลย ถ้าเล่าเรื่องหลวงปู่สังวาลพ่อสนองได้ละเอียด อยู่วัดสังฆทานมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆนี่ฮะ จำลองหลวงพ่อโตไว้ นี่ข้างในฮะทำสวยงามเลย วันก่อนว่าลงปฏิโมกข์ที่นี่ฮะ พื้นก็สะอาดสะอ้านดีฮะเนี่ยมองเห็น ฝั่งนู้นฮะ แต่ไม่เห็นเขื่อนฮะฝั่งนี้ เนี่ยศาลาอนุสรณ์หลวงปู่สังวาลหลวงพ่อสนองกตปุญโญสร้างโดยคุณจันแม่จันฉาย อุทิศให้พ่อนรงค์ เนี่ยจำลองหลวงพ่อโตมา เนี่ยให้ดูสภาพบรรยากาศโดยรอบกุฏิอยู่ฝั่งนั้นนะเนี่ยแค่นี้นะ แล้วก็ มองเห็นวิว วิวภายนอกเนี่ยเห็นกังหันด้วยฮะ กังหันของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนู่นนะ ตรงนั้นจะมีแนว กังหันนะ เห็นวิวฮะ ช่วงนี้ก็อากาศ ร้อนหน่อย แต่มีฝนตกมาก็ทำให้ เย็นขึ้น เนี่ยเขตกุฏิฝั่งนี้ ที่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเข้าไปชม กุฏิฮะ ประมาณห้าหลัง ห้าหลังสร้าง สร้างสำเร็จรูปแล้วใหญ่โตแล้ว ถาวรแล้ว เนี่ย ดีก็เล็งๆกันไปฮะ เล็งกันไป กว้างขวางดีฮะ อาจารย์คำนึงอยู่กุฏินู้นนะกุฏิ หน้านู้น หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือไม่ก็กุฏินี้ มีงูเยอะนะฮะสัตว์เยอะเหมือนกัน อันนี้จะยอมติ๋ม เป็นเจ้าภาพสร้างสองแสนบาทยอมติ๋มทำบุญเก่งฮะ เก่ง ติ๋มนอร์เวย์ฮะ ฮะก็ให้ชมภาพ บรรยากาศนะวัดของ ท่านพระอาจารย์คำนึง เป็นลูกหลานแท้ๆของหลวงพ่อสนอง บวชก็ได้สิบกว่าพรรษาแล้ว คนสุพรรณแท้ๆเต็งเนอร์นะเต็งเนอร์เลย ไม่เนอร์ไม่ใช่สุพรรณ สาธุ